MG IM5 ครับ เตรียมจะเปิดตัวในเมืองไทยอย่างเป็นทางการในช่วงงานมอเตอร์โชว์แต่นี่เราอยู่ในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปมาดูคันจริงกันก่อนได้ เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ดีไซน์ภายนอกนี่ก็มาตามสไตล์ของพี่ใหญ่ของเขาก็คือ จริงๆต้องเรียกว่าเป็นคู่แฝดแต่แฝดคนละฝา เพราะคันนี้เป็นซีดานซีดานจะเป็น IM5 แต่ถ้าเป็น SUV จะเป็น IM6 IM6 เรารู้อยู่แล้ว หน้าตาก็ประมาณนี้แต่ได้รูปทรงที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วเจ้า IM5 เป็นซีดาน แน่นอนต้องถามว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ก็เล่าเรื่องของสเปคกันก่อนเลยสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้รถซีดานไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้รถ SUV อยากได้ซีดานนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญที่น่าสนใจนะครับ ดีไซน์ภายนอกด้านหน้า คล้ายๆเจ้าพวก IM6 นั่นแหละ สวยในแบบล้ำๆหน่อยนะครับ ตรงนี้แต่ความสวยก็ย้ำตลอดนะว่าสวยใครสวยมันแต่ละคนสวยไม่เหมือนกันสวยไม่เท่ากันนะครับ ด้านข้างเนี่ยดูลู่ลมดูเพรียว แต่เป็นรถในสไตล์ที่เน้น curve ไม่เน้นเหลี่ยมนะครับ จุดเด่นที่ผมชอบคือเขาเป็นกระจกแบบ privacy glass เป็นกระจก สอง ชั้น กระจกเนี่ยไร้กรอบซีดานไร้กรอบ โอ้โห อันนี้คือโดนใจบอกเลย โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบรถที่ไม่มีกรอบกระจกนะครับ ข้อเสียของเขาคือมันจะมีเสียงลม เก็บเสียงไม่ค่อยดี แต่พอได้เป็น privacy glass ที่เป็นกระจกแบบ สอง ชั้นอย่างนี้ ก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ มันมันดีอ่ะ มันโดนของแบบนี้นะครับ ล้อและยาง ได้ยางมิชลินนะ ใหญ่มากๆนะ สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบ สำหรับทางด้านหลังนะครับ นี่เบรกก็ใหญ่นะ ถามว่าทำไมเบรกต้องใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวพอเราพูดถึงเรื่องของพละกำลัง ก็นั่นคือเหตุผลของการที่จะต้องได้เบรกไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ด้านท้าย อันนี้โดยส่วนตัว คือมันจะมีความคล้ายคลึงรถแบรนด์หนึ่งจากสัญชาติอังกฤษ อ่ะ รู้ใช่ไหม Aston Martin มีความคล้าย มีความคล้าย แล้วก็มีความคล้ายปอร์เช่ในแง่ของการเส้นสายพวกนี้ อันนี้คล้ายนะ เออ แต่มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของของแต่ละแบรนด์ กล้องมองหลังเอาไปซ่อนไว้ตรงคล้ายๆเสาตรงนี้ อ่ะ อันนี้ดี และอีกจุดหนึ่งที่คุณอาจจะหาไม่เจอว่า อ้าว แล้วจะเปิดฝาท้ายตรงไหนยังไง ไม่เห็นมีปุ่มหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ อยู่นี่ เห็นไหม นี่ ไซส์ใหญ่เก็บของได้เขาบอกว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตร ก็ถือว่าใหญ่เลยนะ ถ้าไซส์เนี้ย โอ้ นี่ และ ดีไซน์ของชุดชาร์จ แบบนี้ดีในแง่ของเวลาที่เราชาร์จอ่ะ มันจะสะดวก เวลากดเข้าไปเงี้ยมันง่ายแต่ในแง่ของการโดน ฝนโดนน้ำมันอาจจะซึมเข้าไปได้แต่ใครเขาจะไป ใครเขาไปชาร์จตากฝนกันปตทปตทอ่ะไม่มีหลังคาสักที่เลยนะครับ มาว่าในส่วนของตัวของสเปคกันก่อนนะครับสเปคตัวเนี้ย ก็เหมือน ไอ เอ็ม ซิกซ์ มีสองทางเลือกหลักๆคือตัวขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์เดี่ยวกับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อมอเตอร์คู่ คันที่คุณเห็นอยู่นี่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับ พิกัดกำลัง สี่ร้อยเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้มากับระบบเลี้ยวสี่ล้อก็คือขับหลังล้อหลังเวลาเลี้ยวก็เลี้ยวได้กระดิกได้ช่วยให้เวลาที่ เราเลี้ยวในที่แคบๆเนี่ย เลี้ยวได้พ้นและง่ายมากขึ้นนะครับแบตเตอรี่ วางอยู่ใต้ท้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ แปดร้อย โวลต์แล้วนะครับความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทาง ไกลสุด แปดร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับอันนี้ แปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร อันนี้ตัวเลข เอ็น อี ดี ซี วิ่งจริงก็อยู่ประมาณ หกร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ เวลาเปิด อย่างนี้ครับ เอามือเสียบเข้าไปแล้วประตูเขาจะเด้งออกมาเองนะครับอ่ะ อันนี้ดีงาม อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลมที่ สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โห ถือว่า เร็วมากๆ ภายในห้องโดยสาร นี่เดี๋ยวขออนุญาต นั่งให้ดูนะครับนี่ อัชชอ ก็เบาะจม ไม่เหมาะกับสว ทรงนี้บอกเลยสวนั่งเวลาลุกลำบากนะครับ เพราะว่า บั้นท้ายเราจะจมลงไปแล้วเข่าเราจะชันขึ้นมา เวลาขึ้นลงน่าจะลำบากหน่อยนะครับอ่าทรงนี้ คือต้องแล้วแต่คนชอบ หลังเนี่ยจะเอ็นเอียงไปข้างหลังสักนิดนึงนะครับถือว่าสบายนะถ้าถามตัวผมเองผมตั้งเนี่ยผมสบายที่ชาร์จ ยู เอส บี มีแค่จุดเดียวเป็นแบบ Type C มีแอร์ช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ที่วางแก้ว ดูธรรมดาไปหน่อยงานหนังกลางๆยังไม่หรูนะครับยังไม่ได้หรูอะไรมากมายนะครับ หลังคา panoramic glass roof นี่ อ่าไม่มีม่าน ม่านอาจจะต้องซื้อเอาเองหรือติดเอาเองทีหลังนะครับสำหรับ ตรงจุดนี้แต่เบาะเออนุ่มดีนะนุ่มนุ่มนั่งแล้วรู้สึกว่านุ่มนะครับ โอ้ นี่ เบาะพับได้นะ เอ่อใช้คำว่าพับได้ใช่อึ๊บ นะครับ ปรับอึ๊บ อย่างนี้ได้ปรับได้นะครับไม่ถึงไม่ถึงกับพับได้เรียกเรียกว่าปรับได้อึ๊บ อ่ะ ตรงนั้นแล้วก็ถ้าจะพับต้องไปถอดสลักแล้วก็พับออกมาเป็นแบบนี้ ฮึบ โอเค นะ อึ๊บ หนัก หนักนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายใน ภายในนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของเจ้าตัว ไอ เอ็ม ไฟว์ คันนี้นะครับนี่ ด้านในเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดที่เขา ภูมิใจนำเสนอมากๆคือเขาใช้ชิป Snapdragon แปดสองเก้าห้า ซึ่งถือเป็นชิปที่ทันสมัยที่สุดในการ control รถทั้งคัน จอ จอใหม่ รุ่นใหม่ ทรง ยาวๆ ตัวหนังสือใหญ่ อันนี้ถูกใจนะครับ ไซส์ใหญ่ จอตัวนี้เล็กๆนะครับ แต่ถือว่าควบคุมได้ไม่ยาก control ได้หมดนะครับ ลื่นปื๊ดดีงาม เนี่ย ดู เนี่ยครับ ปั๊บ ความเสถียรอันเนี้ย ต้องรอ ต้องลองใช้ มันต้องใช้เวลา ระยะหนึ่ง แต่จากที่ลองใช้ตรงนี้ครับ เนี่ย ที่กดกดไวๆอย่างเงี้ย ถือว่าตอบสนองดีนะ ตอบสนองไวอยู่นะครับ นี่ ราคาค่าตัว อ่ะ เป็นการคาดเดาจากผมเองนะครับ ก็อิงจากตัว ไอ เอ็ม ซิก นั่นแหละ แล้วลดลงมาสักประมาณแสนหนึ่ง นะครับ ถ้า ไอ เอ็ม ซิก ขายล้านสาม ตัวนี้ก็ขายล้านสอง นะครับ อะไรประมาณนั้น ง่ายๆ ถูกกว่ากันประมาณแสนหนึ่งอ่ะ อ่ะ สำหรับตัว ที่เป็นเวอร์ชันซีดาน อันนี้เดานะ เดาล้วนๆเลยนะครับ นี่ อืม โอ้ อ่า ตัววัสดุตรงนี้ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ ตัวนี้ พลาสติก หนังพวกนี้ดี พลาสติกตรงนี้กลางๆนะครับ อืม แม่ ก็ การทำตลาดอย่างจริงจังจะมีขึ้นในตอนช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ งานนี้แค่มาโชว์ตัวเฉยๆ ก็ ไว้รอดูตอนนั้นเขาก็จะประกาศราคาอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็มาดูคันจริงกันก่อนว่าถูกอกถูกใจไม่ถูกใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ